ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ข่าวดาวกระจายค่ะ
ป๊อก ภัสสรกร ปิปากบอกแล้วทำงานตำแหน่งอะไรในบริษัทเครือเซ็นทรัล แม้จะอยู่ในช่วงกักตัวเพื่อความปลอดภัยห่างไกลโควิด แต่คู่สามีภรรยาป๊อก ภัสสรกร จิราธิวัฒน์และมากกี้ราศีก็ยังให้แฟนๆได้ใกล้ชิดผ่านหน้าจอเสมอ โดยเทปล่าสุดนี้มีแฟนๆส่งคำถามข้อสงสัยและคำขอเข้ามามากมายเหมือนเช่นทุกที แต่คำถามที่ดูเหมือนว่าหลายๆคนอยากรู้มากที่สุดก็คงหนีไม่พ้นเรื่องของตำแหน่งหน้าที่ในฐานะสมาชิกครอบครัวจิราธิวัฒน์ว่าคุณพ่อสายฮิปต้องรับผิดชอบตำแหน่งอะไรในบริษัทเครือเซ็นทรัล งานนี้ป๊อก ภัสสรกรก็ไม่รอช้าออกมาตอบคำถามไขข้อสงสัยดังกล่าวแบบหมดเปลือกพร้อมทั้งเผยถึงแหล่งที่มาของรายได้หลักที่ใช้จุนเจือครอบครัวณเวลานี้ให้แฟนๆทุกคนได้เข้าใจตรงกันอีกด้วยผมไม่ได้ทำงานเลยครับในเซ็นทรัลแต่ผมทำงานของผมเองทำรายการใน YouTube ซึ่งเป็นบริษัทส่วนตัวรวมไปถึงงานเพลงซึ่งถ้าจะให้พูดแบบจริงจังก็คือก่อนหน้านี้ที่จะมาทำบริษัทตัวเองผมเคยทำงานให้กับบริษัทส่วนตัวของคุณพ่อมาก่อนซึ่งก็คือบริษัทเกี่ยวกับการทำสื่อทำหนังสือพิมพ์ต่างๆแต่เป็นการทำงานที่ไม่รับเงินเดือนนะครับแค่เป็นการช่วยเหลือเพื่อตอบแทนพระคุณคุณพ่อเฉยๆดังนั้นเงินที่หาได้จึงมาจากการธุรกิจของผมเองติดต่อมาได้เลยครับ ส่วนอีกหนึ่งประเด็นที่กำลังเป็นที่พูดถึงอยู่ณขณะนี้เกี่ยวกับกรณีที่นายกประกาศเตรียมส่งจดหมายถึง 20 มหาเศรษฐีช่วยประเทศฝ่าโควิด -19 ซึ่งก็มีแฟนๆส่งคำขอมาถึงเจ้าตัวเช่นกันว่าอยากเห็นหนังสือที่รัฐบาลยื่นถึงมหาเศรษฐี 20 อันดับถ้าทางเซ็นทรัลได้รับรบกวนเปิดให้ดูได้ไหมโดยหนุ่มป๊อกได้ให้คำตอบสั้นๆถึงเรื่องนี้ว่าเดี๋ยวจะลองไปถามคุณพ่อให้นะครับ ในขณะที่คอหวยก็ไม่ลืมที่จะใช้โอกาสนี้ฝากคำขอเรื่องการชั่งน้ำหนักตัวของน้องแฝดมีก้าและมีย่าในทำนองว่าทุกครั้งที่น้องๆไปพบคุณหมอที่โรงพยาบาลอยากให้คุณพ่อคุณแม่นำตัวเลขมาโพสต์ลงบนอินสตาแกรมด้วยเพื่อที่ว่าทุกคนจะได้นำเลขไปลุ้นไปเสี่ยงโชคกันซึ่งป๊อก ภัสสรกรก็รับปากว่าจะพยายามทำตามคำขอนี้ให้ได้แต่ด้วยความที่เจ้าตัวกังวลเรื่องของระยะเวลาที่อาจจะคลาดเคลื่อนจึงอยากให้ทุกคนกดติดตาม Facebook ป๊อก Mindset เอาไว้อีกหนึ่งช่องทางเพื่อความสะดวกและรวดเร็ว